สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ พวกเราทั้งอนุบาลเลยค่ะ ได้เรียนรู้เรื่องแรงใช่ไหมคะ แล้วก็พลังงานในชีวิตประจำวันของเราใช่ไหมคะ ในตัวของเราทุกคน คนทุกคนมีแรงถูกต้องค่ะ ทุกคนมีแรงมีพลังงานด้วยนะคะ เพราะว่าเรามีการ เคลื่อนไหวหรือว่ามีการรับประทานอาหารทำให้เกิดพลังทำให้เกิดแรงของพวกเราใช่ไหมคะเราได้เรียนรู้ไปแล้วได้รู้จักแล้วว่าพลังงานมาจากน้ำได้ด้วย พลังงานมาจากลม พลังงานมาจากแสงอาทิตย์นะคะ แต่วันนี้ค่ะ เราจะมาเอาพลังงานที่มีจากตัวเราเนี่ยค่ะ ออกมาเด็กๆคิดว่าเราจะทำได้ไหม ทำได้ไหมคะ ต้องลองดูใช่ไหมคะ แล้วพวกเราก็จะมารู้จักพลังงานอีกชนิดหนึ่งค่ะ คือพลังงานไฟฟ้านั่นเอง เอ๊ะทุกคนรู้ไหมนะ พลังงานไฟฟ้าอยู่ตรงไหน ตรงไหนคะ ตรงไหนคะ ใช่แล้วล่ะค่ะ อยู่ที่บ้านของเราก็มีอยู่รอบๆตัวเราเลยใช่ไหมคะ เพราะเราทุกคนเนี่ยค่ะล้วนแล้วแต่ใช้ประโยชน์ของพลังงานไฟฟ้าทั้งสิ้นนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยววันนี้ค่ะ คุณครูแอนจะพาเด็กๆไปรู้จักพลังงานไฟฟ้ากันว่ามันมาได้ยังไง เด็กๆรู้หรือยังคะ เอ๊ะได้ยินบอกว่ามันมาจากสายไฟจะจริงหรือเปล่านะ แล้วมันมายังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ แล้วพลังงานไฟฟ้าเนี่ยมันมาจากที่ไหนได้บ้าง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ตามคุณครูไปดูค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูแหล่งที่มาของไฟฟ้ากันนะคะ เด็กๆว่ามันมาได้อย่างไรนะคะ เอ๊ะ เด็กๆเคยไปเที่ยวเขื่อน ไปเที่ยวน้ำตก หรือว่า เคยเห็นกังหันลมหรือเปล่าคะ เคยแล้วใช่ไหมคะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าสามารถนำมาผลิตกระแสไฟฟ้าได้ เช่นค่ะ โรงงานไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์นะคะ ก็จะนำความร้อนค่ะจากแสงแดดมาผลิตกระแสไฟฟ้าโดยใช้แผ่นโซลาร์เซลล์นะคะ เด็กๆรับเอาแสงอาทิตย์แล้วก็เปลี่ยนเป็นพลังงานไฟฟ้าค่ะ โดยเชื่อมต่อเข้าสู่ระบบไฟฟ้านั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ โรงไฟฟ้าพลังงานลมค่ะ เขาจะติดตั้งเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่ท้ายใบพัดนะคะ เมื่อใบพัดหมุนผ่านเครื่องกำเนิดไฟฟ้า ก็จะทำให้เกิดกระแสไฟฟ้านั่นเองค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ เมื่อเราได้กระแสไฟฟ้าแล้วก็จะส่งไปตามบ้านเรือนของพวกเรานะคะ ต่อไปโรงงานไฟฟ้าพลังงานน้ำค่ะ อาจจะเป็นพลังงานธรรมชาติจากน้ำขนาดเล็กๆก็ได้นะคะ เขาจะใช้ปริมาณแล้วก็แรงดันจากน้ำค่ะเด็กๆ เมื่อกังหันน้ำหมุน เครื่องกำเนิดไฟฟ้าก็ทำงานนะคะ ทำให้เกิดกระแสไฟฟ้าส่งออกไปยังหมู่บ้านของพวกเรา ส่งไปตามชุมชนต่างๆนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ พลังงานทดแทนเหล่านี้สามารถนำมาใช้แล้วก็ทำให้เกิดประโยชน์ได้สูงสุดเลยล่ะค่ะ
นี่นะคะเด็กๆนี่ก็คือปลั๊กไฟใช่ไหมคะที่เรารู้เวลาเราจะใช้ประโยชน์จากไฟฟ้าเราก็จะต้องเสียบปลั๊กก่อนใช่แล้วค่ะแต่เวลาเสียบปลั๊กใครเป็นคนเสียบคะ คุณพ่อคุณแม่นะคะหรือผู้ใหญ่นะคะเราก็จะไม่ควรเสียบปลั๊กเองนะคะถ้าเป็นเด็กๆแล้วมือของเราอย่างมือคุณครูเนี่ยค่ะจะต้องแห้งสนิทด้วยนะคะเพื่อป้องกันอันตรายด้วยนะคะเราเสียบปลั๊กเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเดี๋ยวเรามาดูนะคะ เมื่อเสียบปลั๊กแล้วนะคะไฟหรือว่ากระแสไฟฟ้าค่ะมันจะเดินตามสายไฟมาเราสังเกตได้โดยการเนี่ยค่ะถ้าเราเปิดสวิตช์นี้คือเปิดนะคะมันก็จะมีแสงไฟแดงๆขึ้นมาเนี่ยค่ะคุณครูอยากใช้พัดลมวันนี้คุณครูร้อนจังเลยค่ะพัดลมก็ต้องเสียบปลั๊กด้วยนะคะเสียบปลั๊กก่อน แล้วเราก็เปิดเปิดพัดลมสิ นี่เลย เห็นไหมคะเกิดการทำงานของพัดลมแล้วใบพัดหมุนทำให้เรารู้สึกเย็นสบายนะคะถ้าเราไม่ใช้เราก็ปิดเลยทันทีนะคะนะคะ อ่าเช่นเดียวกันค่ะที่เด็กๆบอกว่า ไฟฟ้ามาจากหลอดไฟใช่ไหมคะหลอดไฟมันให้อะไรเรานะ ให้แสงสว่างเราก็เสียบปลั๊กก่อนนะคะเสร็จแล้วนี่นะคะ ติดทันทีเลยเดี๋ยวดูใหม่อีกรอบนึงนะคะคุณครูปิดไว้ไม่ให้กระแสไฟมันเข้ามา พอคุณครูเปิดปุ๊บแน่ไฟสว่างทันทีเลยเห็นไหมคะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆไฟฟ้าที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้ได้มาจากไหนบ้างนะคะ ได้มาจากแสงแดดอะไรอีกคะพลังงานลมแล้วก็พลังงานน้ำใช่ไหมคะเก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปเราจะมาดูว่าพลังงานจากไฟฟ้าเนี่ยค่ะมันให้ประโยชน์อะไรกับเราบ้างนะคะเดี๋ยวเราตามไปดูเลยค่ะ
อันดับแรกเลยค่ะก็คือให้แสงสว่างใช่ไหมคะตอนกลางคืนมืดๆถ้าเราเปิดไฟก็จะเห็นแสงสว่างนะคะนอกจากให้ความสว่างแล้วทำให้เรามองเห็นแล้วทั้งเกิดความสวยงามของแสงสีสันต่างๆด้วยค่ะ ต่อไปให้พลังงานความร้อนนะคะเช่นเตารีดหรือหม้อหุงข้าวหรือตู้อบเตาอบอะไรอย่างเงี้ยนะคะแถมยังให้ความเย็นก็ได้ด้วยนะคะเช่นพัดลมแอร์หรือว่าให้ประโยชน์ต่างๆจากเครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้านของเราด้วยนะคะจะเห็นได้ว่าไฟฟ้ามีประโยชน์มากมายกับคนเรานะคะแต่เขาก็จะมีข้อจำกัดในการใช้หรือมีโทษเมื่อเราใช้ไม่ถูกวิธีเหมือนกันนะคะอาจจะทำให้เกิดไฟไหม้เมื่อเราเสียบปลั๊กทิ้งไว้นานๆนะคะหรือใช้แบบไม่ประหยัดก็ทำให้สิ้นเปลืองอีกสักหน่อยไฟฟ้าก็อาจจะหมดไปได้ค่ะ ดังนั้นนะคะเด็กๆพวกเราควรจะช่วยกันอนุรักษ์โดยการไม่เปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าทิ้งไว้หรือไม่เปิดไฟทิ้งไว้นะคะเพราะว่ามันจะทำให้สิ้นเปลืองหรือเราควรดูแลเรื่องของปลั๊กไฟให้อยู่ในสภาพที่ใช้งานได้เป็นปกตินะคะเพื่อป้องกัน อุบัติเหตุหรือว่าการเกิดไฟไหม้นั่นเองค่ะ
ต่อไปเราจะมาดูกันค่ะว่าในตัวของเราเองนั้นมีพลังงาน แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่ามีพลังงาน เดี๋ยวตามไปดูกันนะคะ
ค่ะเด็กๆ คราวนี้เราจะมาดูว่าพลังงานที่เกิดอยู่ในตัวเราหรือพลังงานไฟฟ้าที่มีในตัวเราเนี่ยมันมีได้อย่างไรนะคะ วันนี้ค่ะคุณครูแอนจะชวนเด็กๆมาทำการทดลองอะไรบางอย่างนะคะ การทดลองนี้มีชื่อว่า ทดลองเรื่องไฟฟ้าสถิตค่ะ เอ๊ะมันจะเป็นยังไงนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนค่ะ ว่าเราจะใช้อะไรบ้างในการทดลองนี้นะคะ ลูกโป่งนะคะ หรือ จะมีหลอดนะคะ นี่คือหลอดพลาสติกนะคะ แล้วก็จะมีผ้า เอ๊ะและในร่างกายของตัวเราเนี่ยค่ะ เราจะใช้ ส่วนอะไรที่จะมาทำได้นะคะ แล้วก็ที่ไม่ลืมคือ นี่คือกระดาษทิชชู่ค่ะ ตัดเป็นชิ้นๆนะคะ แล้วก็ คุณครูก็จะมีโฟมค่ะ อันนี้คือเม็ดโฟม เด็กๆไม่มีไม่เป็นไรนะคะ นี่คือเม็ดโฟมที่เป็นสีๆนะคะครูมาทำงานศิลปะค่ะ เด็กๆไม่มีไม่เป็นไรนะคะ ให้เด็กๆถ้าใครอยากจะทำนะ ตัดกระดาษทิชชู่แบบนี้ แต่เอ๊ะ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 ต้องถามคุณแม่ก่อนนะคะ ต้องบอกคุณแม่ก่อนนะคะว่าตัดได้ไหมทำได้ไหมหรือให้คุณแม่ช่วยก่อนก็ดีค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มการทดลองกันเลยนะคะ อันดับที่หนึ่งคือเราจะนำลูกโป่งอ่า นำลูกโป่ง เนี่ยนะคะ เอาลูกโป่งมาถูค่ะ ถูกับผม อืม เห็นไหมคะเกิดอะไรขึ้นอะไรขึ้นคะถูกับผม ถูกับผมเลย นี่เลยค่ะ แล้วลองมาใส่กับกระดาษสิ อุ้ย เด็กๆเห็นอะไรไหมคะ อ๋ออีกทีนึงอีกทีนึงค่ะเห็นไหมคะ มันต้องใช้เวลานานๆหน่อยนึงนะคะ เอามาใส่ เอามาใส่ ถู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 ดึงขึ้น จะเห็นว่าผม มันมีการ ขึ้นมาตามลูกโป่งใช่ไหมคะ นี่ แล้วก็จะมี นี่กระดาษคุณครูติดมาด้วย เอ๊ะมันจะจริงหรือเปล่านะ ไหนลองอีกทีนึงสิคะคราวนี้คุณครูจะ โฟมเนาะคุณครูจะเอาโฟมมา ลองดูนะคะ ว่ามันจะเป็นหรือเปล่าอืม โอ้เด็กๆเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ มีเม็ดโฟมกระโดดขึ้นไปติดลูกโป่งเลย เห็นใช่ไหมคะ คุณครูจะลองใช้วัสดุอื่นๆบ้างนะ นี่ในตัวเรามีแล้วนะคะ ตัวเรามี พลังงานไฟฟ้าแล้ว เกิดพลังงานไฟฟ้าแล้ว ตอนนี้คุณครูจะลองเอาอย่างอื่นมาดูบ้างนะคะ คุณครูจะใช้หลอดนะ นี่คือหลอดนะคะ กับถูกับผ้าค่ะ ผ้าที่คุณครูนำมาอ่ะเตรียมถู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 เลย ถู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 นะคะ ถูไปถูมาถูไปถูมาถูไปถูมา นี่ค่ะ อ่า ถูเสร็จแล้วลองมาทดลองกับ กระดาษทิชชู่สิมันจะดูดกระดาษทิชชู่ได้ไหมดูได้ไหมคะ ดูได้ไหมโอ้โหกระดาษทิชชู่ขึ้นมาเป็นพวงเลยอีกที่ ถูถูถูนะคะใช้ผ้าถูถูถูนะ เนี่ยถูถูถู อืมถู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 เสร็จแล้ว นำมาใส่เม็ดโฟมดู นี่เด็กๆเห็นอะไรไหมคะ เห็นอะไรไหม เม็ดโฟมมันขึ้นไป มันขึ้นไปอยู่ในหลอดเต็มเลยเห็นไหมคะ โฟม มันติดไปในหลอดเต็มเลยนี่
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆจากการทดลองเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าในตัวของเรานะคะมีพลังงานนะคะพลังงานเกิดการเสียดสีกันทำให้เกิดประจุไฟฟ้านะคะบนผิวของวัตถุ และมันก็จะเกิดการแลกเปลี่ยนกันอย่างเช่นเมื่อเรานำ ลูกโป่งใช่ไหมคะ มาเสียดสีหรือว่ามาถูกับผมมันก็จะเกิดการถ่ายเทประจุไฟฟ้า แล้วมันก็สามารถที่จะไปดูดเอาสิ่งของที่มี น้ำหนักเบาขึ้นมาได้อย่างที่เราเห็นใช่ไหมคะ การทดลองนี้ก็สามารถทำได้ง่ายๆนะคะถ้าเด็กๆอยากทดลองเด็กๆก็ไปทำการทดลองได้ค่ะ คุณครูมีคำถามค่ะคำถามข้อแรกนะคะถามว่าพลังงานไฟฟ้ามาจากไหนคะ เมื่อกี้ที่ดูแล้วน่าจะรู้นะคะพลังงานไฟฟ้ามาจากไหนคะเด็กๆภาพกอไก่ ภาพขอไข่หรือว่าภาพคอควายคะ ที่มาของพลังงาน ใช่แล้วล่ะค่ะ พลังงานไฟฟ้ามาจากน้ำธรรมชาตินั่นเองนะคะบ้านของเราเราไม่ได้สร้าง พลังงานไฟฟ้าได้นะคะหรือว่าต้นไม้ก็ยังไม่ใช่สิ่งที่เกิดพลังงานไฟฟ้านะคะ ต่อไปค่ะโจทย์ถามอีกว่าโทษของไฟฟ้ามีอะไรบ้างหากใช้ไม่ระมัดระวังนะคะในที่นี้เดี๋ยวคุณครูจะให้เลือกนะคะว่าโทษของไฟฟ้าน่ะมันมีอะไรหากเราใช้แบบไม่ระมัดระวังนะคะ เด็กๆเห็นภาพแล้วสามารถเลือกคำตอบได้เลยค่ะ เลือกข้อไหนดีคะ ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ เลือกกอไก่นะคะเป็นโทษของไฟฟ้านะคะถ้าเราใช้ไม่ระมัดระวังอาจจะเกิดไฟไหม้ได้นะคะ สำหรับแสงสว่างหรือว่าทำให้เปิดแอร์ได้นั่นเป็นประโยชน์ของไฟฟ้านั่นเองนะคะเอาละค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วคุณครูต้องลาเด็กๆไปก่อนค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ